และในส่วนของที่ครูปอนเห็นห้องเรียนค่ะ ห้องเรียนครูนาจะสะอาดเรียบร้อยมาก เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างเลย อยากหยิบอะไร อยากใช้อะไร อยาก ทำอะไรก็ทำได้ อันนี้คุณครูนามีวิธีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนอย่างไรคะ
ก็คือการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนนะคะก็คือเราเนี่ยจะจัดชั้นที่พอดีกับตัวเด็กค่ะแล้วก็สิ่งของไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของเล่นของใช้ที่หยิบจับที่เด็กต้องใช้ทุกวันนะคะ เราจะจัดไว้ให้เหมาะสมกับเขาสามารถเอื้อมมือถึงหรือว่าสามารถที่จะช่วยยกไปเก็บได้จะไม่สูงเกินไปแล้วก็จะอยู่ในระดับสายตาเด็กทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ แอบเห็นค่ะ เมื่อกี้ตอนนอนเด็กนอนนะคะ เด็กไปนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ แต่ว่าห้องอ่ะ มืดมาก และมีเสียงเพลงคลอเบาๆสร้างการสร้างบรรยากาศให้เด็กนอนอย่างไรบ้างคะ
ก็คือว่าในการนอนของเด็กๆอะค่ะเราก็จะนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องนั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างมืดสนิทหน่อยแต่ก็ยังมีแสงอยู่บ้างนะคะไม่ถึงกับมืดจนเกินไปเพราะเด็กๆบางคนเนี่ยเขาก็จะกลัวความมืดแต่ว่าเราก็จะค่อยๆบอกเขาก่อนว่าเนี่ยเวลาที่เรานอนนะความมืดก็ไม่ได้น่ากลัวนะเราต้องนอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีแสงสว่างเกินไปเด็กเขาก็จะนอนหลับไม่สนิทเพราะว่าแสงเนี่ยก็จะส่องตาเขา แล้วก็ที่เปิดเพลงอะค่ะเพราะว่าเคยอ่านในหนังสือค่ะว่าการที่เปิดเพลงให้เด็กฟังช่วงเวลาที่เด็กนอนเนี่ย
ค่ะ
เด็กเขาบางคนเขาจะสามารถหลับได้เองโดยการฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็เพลงที่เปิดเนี่ยจะเป็นดนตรีบรรเลงเบาๆหรือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้บางคนก็จะร้องเพลงตามไปจนหลับเลยอะค่ะ
โดยที่คุณครูไม่ต้องไปดุหรือไปกล่อมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือนอนเองเลย
ใช่ค่ะเด็กๆก็จะนอนหลับได้เอง แล้วก็จะมีบางคนที่เขาอยากให้เราเข้าไปกล่อม
ค่ะ
ก็อาจจะมีบ้างที่ต้องไปกล่อมเขาแต่ก็จะเป็นแค่บางคนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ และมีบทบาทอย่างอื่นอีกไหมคะที่คุณครูนาคิดว่าสำคัญมากในการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็ก
ถ้าเป็นการสร้างวินัยตนเองให้กับเด็กสำคัญจริงๆก็คือต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยถ้าเราสร้างวินัยให้กับ เด็กเนี่ยที่โรงเรียนอย่างเดียวก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักเพราะว่าเด็กเขาก็จะอยู่กับเราในช่วงกลางวันใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ต้องอยู่ที่บ้านด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนให้เขาเข้าใจว่าเด็กเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะฝึกวินัยได้
อืม
เป็นวินัยอย่างง่ายไม่จำเป็นจะต้องฝึกให้เขาจนมีระเบียบทุกอย่างก็ต้องมีผ่อนได้แต่ก็ไม่ตึงจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองก่อนมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การฝึกว่าที่บ้านเนี่ยเขาทำอะไรทำยังไงแล้วก็คุณครูก็จะช่วยเสริมอย่างเช่นถ้าเรากำลังจะฝึกเด็กใส่รองเท้าเองถอดรองเท้าเองเราก็จะให้ที่บ้านช่วยอะค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่คะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูนาจะสอนน้องๆนะคะในการใส่รองเท้าถอดรองเท้าก็อยากให้ช่วยฝึกตรงนี้ร่วมด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้เรื่องของการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะแล้วคุณนาเคยเจอปัญหาไหมคะครูปอนเจอปัญหาเยอะมากเลยค่ะเวลาที่เราฝึกตั้งใจฝึกมากเลยนะคะคุณครูฝึกที่โรงเรียนกลับไปบ้านเสาร์อาทิตย์ค่ะกลับมาวันจันทร์เป็นเหมือนเดิมพฤติกรรมที่งอแงไม่ทำอะไรเราให้คนอื่นมาทำให้กลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็จะเสียเวลาในการฝึกต้นอาทิตย์พอเริ่มไปปลายอาทิตย์เด็กเข้าที่ค่ะแต่พอหยุดเสาร์อาทิตย์ไปกลับมาที่โรงเรียนเป็นใหม่อีกรอบคุณนาเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เคยค่ะ อันนี้ก็เคยเจอเหมือนกันก็คือในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมคือช่วยเหลือไม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ทำอะไรเพื่อนทำจนหมดแล้วก็จะนั่งรอให้เราไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเราก็จะสังเกตก่อนว่าเออมันจะเป็นซ้ำกันในทุกสัปดาห์ไหมหรือว่าที่เขาเป็นเนี่ยเพราะเขา ป่วยหรือเปล่าหรือเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นซ้ำๆกันในทุกสัปดาห์คราวนี้เราก็ต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อขอความร่วมมือแล้วก็แจ้งว่าเนี่ยนะ
อืม
ตอนน้องอยู่โรงเรียนน้องเป็นแบบนี้นะคะน้องต้องฝึกแบบนี้นะคะน้องมีเวลากินเวลาประมาณ11โมงนะคะน้องจะนอนเวลาประมาณไม่เกินเที่ยงวันนะคะ
ค่ะ
ต้องให้น้องรับประทานอาหารเองนะคะหรือว่าใส่รองเท้าเองแล้วก็จะเข้าห้องน้ำกี่โมงจะดื่มนมกี่โมงเพื่อว่าให้สอดคล้องกันนะคะเราก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กำชับเขาให้มากขึ้นนะคะ
อืมคุณครูนางกำลังจะบอกว่าที่โรงเรียนทำแบบไหนที่บ้านก็ควรทำแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูนามีอะไรอยากฝากให้กับคุณครูทุกๆท่านไหมคะว่าบทบาทของครูเนี่ย ที่สำคัญเลยในการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็สำหรับบทบาทของครูใช่ไหมคะที่
ค่ะ
จะต้องไปสร้างวินัยให้กับเด็กเล็กๆหรือว่าเด็กปฐมวัยอะค่ะสิ่งแรกเลยครูเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กก่อน
ค่ะ
ถ้าเราอยากให้ลูกๆของเราขออนุญาตเรียกว่าลูกๆหรือว่าเด็กๆของเราเนี่ยค่ะเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นให้เขาดูก่อนทำให้เขาดูก่อนเพราะว่าถ้าเขาเห็นว่าเราทำได้
อืม
เขาก็จะทำตามเรา แล้วพอเราทำให้เขาดูแล้วสิ่งอีกสิ่งหนึ่งเลยคือเราต้องอดทน
อืม
คือทำซ้ำๆทำแบบนั้นไปซ้ำๆ ครั้งแรกอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ครั้งต่อๆไปมั่นใจได้เลยค่ะครูปอนว่าต้องประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วเด็กๆก็จะทำได้แล้วผลสุดท้ายค่ะเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาเราจะหายเหนื่อยทันทีเลยค่ะ
เหมือนกับที่เขาบอกว่าการสร้างวินัยไม่ได้ฝึกได้ภายในวันเดียวค่ะเราต้องใช้ระยะเวลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเป็นนิสัยกับเด็กค่ะ